ข่าวใหญ่ของเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อบริษัท Colossal Bioscience ที่เคยมีข่าวว่าจะคืนชีพช้างแมมมอส ตอนนี้เนี่ยแมมมอสอาจต้องรอกันไปก่อน เพราะว่า Colossal ได้ออกแถลงการณ์ครับว่าพวกเขาได้คืนชีพหมาป่า direwolf ที่สูญพันธุ์ไปมากกว่า หมื่น ปีสำเร็จแล้วครับ ซึ่ง direwolf เนี่ยใครเป็นแฟน Game of Thrones ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีกับหมาป่า direwolf ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของตระกูลสตาร์กนั่นเอง แม้อาจจะไม่ใช่พันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ก็เป็นผลงานครั้งใหญ่ของโลกเลยครับ ความพิเศษเลยก็คือ มีลูกหมาป่า สาม ตัวครับ เป็นตัวผู้อายุ หก เดือน สอง ตัว ชื่อว่ารีมัสและโรมูลัส ตั้งตามชื่อของตำนานกรุงโรมของเด็กแฝดที่ถูกเลี้ยงโดยหมาป่า และชื่อรีมัสกับโรมูลัสเนี่ยก็ถูกนำไปตั้งชื่อให้กับสถานีอวกาศใน Alien Romulus ที่ผ่านมาด้วยครับ ส่วนตัวเมียอีกตัวเนี่ยเป็นน้องสาวอายุ สาม เดือน ชื่อว่าคาลิซี่ ตั้งชื่อมาจากเดนาริสทาร์แกเรียนนั่นเอง นอกจากนี้ยังได้ปู่จอร์จอาร์อาร์มาติน ผู้เขียนนิยาย Game of Thrones มาเป็นที่ปรึกษาและผู้ร่วมลงทุนของโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้บริษัท Colossal Bioscience ยังมีแผนคืนชีพนกโดโด และสัตว์ดึกดำบรรพ์อีกหลายชนิดเลย ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็น Jurassic Park ของจริงก็เป็นได้ครับ